บทที่7อิติปิโสพระควารหังสมาสัมพุทโธวิชาจรณะปันโนสุกโตโลกะวิทูอนุตตรโรปุริสะธรรมมาสาลิชิสะทาเทอมนุสสานังพุทโธปวัติทว่าเขาโตปะควตาธมโมสันติโกอกาลิโกเอิิปัสสิโกปานาจิโกปัจจตาวทิตาโพวิญญูหิี่ สุปฏิปันโนภะคัมภโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภะคัมภโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคัมภโตสาวกสังโฆสามีจีปฏิปันโนภะคัมภโตสาวกสังโฆณที่ทางจตาริปุริสายุคาเนียทาปุริสสะปุกลาเอสสะพะคัโตสาวกสังโฆหุเนโยปะหุเนโยทักขิเนโยอัจฉริกะและเนโยนุตตระังคุญะเขตตังโลกัสสาติคินดามณีปียังมันดังสังทาสังโฆนังอุปัสันติสิเนหังมาตาปิตาอรหัง อภวตันจะมหาราชาตวังมังโปสันทุกโนทีปังกาเรเทโวสุปโปเสติกินเจเทโวเยสกโกวชางทัสมิงกินเนวาทัตตาปียังกันตังหารีพุตโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชนายนะเยมณีจินดาปียังจะท่านังสัพเพชนาประหูชนาปียังมมมะตะกตวาพุทธะตนังโซนอวสทางอุตมังวะรัง มีต่างเทวมนุษย์นังมุทธเตเชนาโสทินานักสันตุปัตถวาสเพทุลกค้าวูปสเมตุเตสกตวาธรมมารมะตระตนงังโอสะทางอุตตมังวราพระิช้าหูปสมัมมะน,นังธรรมเตเชนาโสทินานัสันตุปัตถวาสเพพระยาวูปสเมตุเตสกตวาสังฆะตระตนั่งโอสะทางอุตตมังวราอาหูนิยงปะหูนิยงสังฆเต เช่นนะโซตินาสันตูปัตวาสเพโลูคาวูปะสะเมนตุเต ติปิโสปะขาวะนะฮังสมาสัพ ja ta uh pa pa e Dev ุทโววิชาจารณะสามปโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรมะซาละทิสทาเทวมุสานาพุทโวปะขาวะเิสวาคะโตปะขาวตาธมโมสันติโกะกาลิโกเอหิปัสสิโกะโอปะณีโกปัจจตเมทิตาโปวินยูหิตเสุปฏิปันโนปะขาวโตสาวกสังโคุชุปฏิปันโนปะขาวโตสาวกสังโคยายะปฏิปันโนปะขาวโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนปะขาวโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสายุขานิอัตถุริสัปุคะลาเอสปะขาวโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยป หุนยโยถัยะะกขีน,นยโยอัชลักเกียะนการันยโยอนุตาราปุญญาเขตทางโลกาาัสาทิยินดามณนีปียังมันดังยสังธาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโหตันจะมหาราชาตวางังเมาโปสถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเเศธิกินเจเนเว,วเยสกโกปะชังทัสมิงกินเนวา ทตาบิยังกันตังสารีปุโตพระวันตุเมยิธิลาพังชนะนะเยมณีจินดาบียังจะทะหนังสเพชนาพระหูชนาบิยังมะมะสกตวาทะพุทธรัตัณหงโอสะถางอุตมังวรังหิตังเทวมรุษานังพุทธเตเชนะโสธินานสันตุปัตถวาสเพทุกขาวุสเปนตุเตสกตวาธรรมะตัณห์โงสะทางอุตมังวรัง ปิชาหูปสัมหนังธรรม,มเตเชน,นาโสทินาแสันตุปัทถวาสเพยมหายาบูปัสมนตุเตสัคตวาสังฆรัตนังโมสถานอุตมังวรางอาหูในยาปะหูในยัทางสังฆเตเชน,ะนาโสทินาแสันตุปัทถวาสเพโลคาวูปัสมนตุเต อิต um, ิปิโสภควาอานังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุปโตโลกะวิทวนุตโรปริสธรรมมาซาละทิกัฏฐาเทวมนุสานังพุทโวภควาเทนวารคาโตภควตาธทมโมสันติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายิโกปจจัตตังเวทิตาโพวิญญูหิตเททุปเทตันโนภควาโตสาวกะสังควา อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางยตาริบุริสายุคานิยถาบุริสปุกัลลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุนโยทักขิเนโยจาริกะเลนโยนุตตารังคุญญาเขตตังโลกสาติสิดามณีปียังมันดังยังสังธาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะอุระหังปะพันปะภูตันจามหาราชาตะวมังโพสันทุโนทีปัง กาเรเทโวสุโวเซกินเจเทโวเยสโกมัชชังระสมิงกินเนวะตันตาปิยังกันตังราริพุตโตพระวันทุมเมทิลาพังชนะนั่นเยมณนีจินดาปิยังจะทะานางสเพชนาพระหูชนะปิยังมะมะ,ม,ะมะมะตะกะตะวาพุทธรัตนันงโอสอตตะทางอุตมงวะรัาางอีตัางเทพระมุสานังพุทธเตชินาโสทินา สันตุปัทวาสเพทลกกาวูปัสสะเมตุเตสกตตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรางปฏิชาหูปสมะหนังกรรมะเตเจนาโสตินานสันตุปัทวาสเพรพยาบูปัสสะเมตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรางอหุนยยปะหุเนยงสังคเตเจนะโสตินานสันตุปัทวาสเพโลคาวูปัสสะเมตุเต